สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lot Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตล่าสุดเลย ก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดเพชรครับจำนวน หมื่น เพชรนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดท่าทางกันด้วยนะครับทั้งหมดสามโค้ดนะครับผมถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมอ่านะครับกดไลค์กันเลยถ้าน้องกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะไปแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดหนึ่งในคลิปนี้นะครับพี่มีการแจกเพชร หนึ่งพันหกสิบ เพชรครับจำนวนสิบรางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละคร A ล็อกตัวนี้เลยนะครับจำนวนสิบแพ็กเกจครับผมก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับต่อหนึ่งแพ็กเกจนั่นเองนะครับก็จะได้ทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองนะครับโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนครับเป็นแบบถาวรครับผมหนึ่งกระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มาพี่ทำการสุ่มให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับในนี้นะครับผมโอเคนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบอกใหม่นะครับหรือว่ากระบอกเก่าก็แล้วแต่นะครับบอกพี่มาได้เลยนะครับพี่ทำการส่งไปให้นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็พี่มีการจะส่งของขวัญครับให้น้องๆที่คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อครับหรือว่าท่าทางนะครับหรือว่าจะเป็นชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดนะครับบอกพี่มานะครับโอเคนะครับแล้วก็พี่มีกติกานะครับในการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมดสี่ข้อครับกติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองครับแล้วก็กติกาข้อที่สองกดติดตามกดกระดิ่งแชร์ให้ของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่สามครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ ยู ไอ ดี ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกาไม่ยากเลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูโค้ดกันนะครับว่าในส่วนของทีมโค้ดมีอะไรกันบ้างนะครับโค้ดนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืนนั่นเองนะครับก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืน AK มังกรนั่นเองนะครับเป็น AK มังกรขาวเนาะนี่เลยนะครับ AK กระบอกนี้เนาะเป็น AK ที่ดีที่สุดในเกมนั่นเองนะครับบวก damage สองอัตราการยิงหนึ่งลบ magazine หนึ่งนั่นเองนะครับนี่นะครับก็เป็น AK The Flaming Dragon นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็น SCAR ครับก็จะเป็นในส่วนของ SCAR ชมพูนั่นเองนี่เลยกระบอกนี้เนาะเป็น SCAR Cupid Love นะครับผมนี่นะครับบวก damage หนึ่งอัตราการยิงสองลบระยะหนึ่งนั่นเองนะครับก็เป็น SCAR ที่อ่ายังเห็นนักแข่งเขาก็ใช้กันอยู่เนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็ท่าทางครับผมก็จะเป็นในส่วนของท่าทางนั่งบัลลังก์นั่นเองครับนี่เลยนะครับผมเป็นท่าทางนั่งบัลลังก์ Free Fire World Cup เนาะนะครับและก็จะมีในส่วนของเป็นท่าทางอันนี้เลยนะครับเป็นท่าทางโปรยตังอันนี้เลยนะครับเป็นพลังแห่งเงินนั่นเองนะครับเงินคืออำนาจนี่นะครับเป็นเค โคตรเฟี้ยวเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ทีเด็ดของเราเลยนะครับเป็นโค้ดเพชรนะครับ หนึ่งหมื่น เพชรครับสามารถเติมได้สิบคนนั่นเองนะครับคนละ หนึ่งพัน เพชรเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกก็แล้วกันนะครับว่าสำหรับไอเทมโค้ดนะอยู่ตรงไหนนะครับก็น้องๆดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะครับพี่ขอพาไปอัปเดตเกมกันก่อนดีกว่านะครับว่าในวันนี้มีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็เป็นศาสตร์เพชรจัดหนักนะครับเอออันนี้เลยนะครับผมศาสตร์เพชรหนักจัดความคุ้มนะครับก็ตอนแรกมันบั๊กอยู่เนาะนะครับแต่อันนี้พี่ก็เติมไม่ทันแหละตอนแรกมันบั๊กอยู่นะครับเติมปุ๊บได้มันจะได้คืนเก้าร้อยเนาะปกติมันจะได้คืนเนี่ยแค่เนี้ย แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเพชรนะครับแล้วก็มี เป็น skin ปืนบลอดอะไรเนี่ยอ่า อืมบอดบาทนะครับเออนะครับเอออันนี้แล้วนะครับก็ จะมีในส่วนของเป็น Summer Splash ด้วยนะครับสำหรับอันนี้เนาะนะครับเป็นกล่องอันเนี้ยนะครับอันนี้พี่ก็มีหมดแล้วแหละนะครับ โอเคนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็น อ่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อันนี้พี่ก็ส่งมาให้ดูแล้วแล้วก็เติมตั้งนะครับแล้วก็พวกอ่าชุดอันนี้นะครับเดี๋ยวพี่พาไปรับก็แล้วกันนะครับผมอันนี้พี่ก็ยังรับไม่เสร็จเนาะนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราใช้ เพชรกันเลยดีกว่านะครับนะเราต้องเอาให้ได้แหละอันนี้มันสามารถรับฟรีได้นะครับแต่ พี่ไม่ คือ พี่ไม่ได้มีเวลาว่างไปนั่งแชร์ลิงก์อะไรขนาดนั้นเนาะนะครับเดี๋ยวเรามากดกันเลยดีกว่านะครับ ยี่สิบเก้าเพชรครับผม โอเคนะครับกดยาวๆไปเลยนะครับนี่โอ้โหยี่สิบเก้าเพชรยาวๆไปครับนี่นะครับโอเคนะครับมันจะขึ้นมาเรื่อยๆไว้ทุกคน มันจะขึ้นจนถึงเก้าสิบเก้ามั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะนะครับนี่นะครับหกสิบเก้าเดี๋ยวจะกลายเป็นหกสิบเก้าไว้ทุกคน นี่นะครับไหนนี่ฮะสี่สิบเก้านะครับ ปึ๊บนี่นะครับโอเคนะครับ อ่าตอนนี้ได้สิบเจ็ดแล้วนะครับหมายเลขเนาะโอเคหมายเลขสิบนะครับ อือหือ หมายเลขสาม ห้าสิบเก้าแล้วครับทุกคนครับ โอ้โห โอเคนะครับนะได้แล้วนะครับผมนี่นะครับอีกอันเดียวนะครับเรียบร้อยนะครับผมโอเคนะครับเราก็รับรางวัลตรงนี้ไปนะครับกดตกลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดกันนะครับไหนชุดอยู่ไหน ปึ๊บนี่นี่หรือเปล่าอ้าวชุดหาย <laughs> อ้าวชุดหายเฉยเลยทุกคนโอ้โห ชุดหายครับทุกคนครับโอเคนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะครับไปรับชุดสักครู่นะครับ โอเคทุกคนชุดก็จะได้มาอยู่ในกล่องจดหมายนะครับนี่เลยนะครับสำหรับเพชรอาทิตยานั่นเองนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเรามากดรับกันเลยดีกว่านะครับกดรับไปนะครับนี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับสำหรับแพ็คอาทิตยานั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับโคตรน่ารักนะครับโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดกันนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นกิจกรรมของคาเพล่าเนาะอันนี้พี่เดี๋ยวค่อยเติมโค้ดให้ดูก็แล้วกันนะครับอ่าแล้วก็มี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อันนี้พี่ก็ได้แล้วเนาะนะครับนี่นะครับ คือหมดไปเกือบเกือบ สองพัน เพชรแหละนะครับสำหรับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า กระบอกนี้เนาะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาสุ่มในส่วนของเป็น skin ปืนอันนี้ก็แล้วกันนะครับเป็นอ่าสีเขียวเนาะในพี่ยังไม่มีนะครับขาดอันเดียวนะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับสุ่มสักสองครั้งพอนะครับโอเคนะครับกดไม่ต้องบอกอีกครับนี่นะครับ โอเคนะครับเราก็รอมันหมุนไปนะครับผม เกลืออีกแล้ววะทุกคน เฮ้ยได้ลูกแก้วมาลูกหนึ่งก็โอเคนะครับโอเคอยู่นะครับโอเคนะครับอีกครั้งหนึ่งครับผม เกลือเกลือไหม โอ้โห โอ้โห โอ้โหทุกคน เกลือว่ะ โอ้โหเรียบร้อยครับเกลือครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพี่ขาดอีกกี่ลูกเนี่ยขาดอีกสองลูกเองนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเติมตังตรงนี้ออกก็ได้เนาะนะครับนี่นะครับได้มาอีกหนึ่งลูกนะครับ โอเคนะครับแล้วก็เอ่อมีกิจกรรมไหนให้พี่เล่นอีกบ้างนะครับในคลิปนี้เนาะอยากเสียบเพชรนะครับทุกคนครับเออ อยากเสียบเพชรอันนี้พี่เล่นไปแล้วแหละนะครับพี่ได้แล้วเนาะสำหรับชุดอันนี้เนาะก็เป็นกิจกรรมอ่าที่ว่าต้องเอาหมัด มันไม่เชิงว่าเอาหมัดไปต่อยนะทุกคนเออนะครับมันเนี่ยแต่นี้พี่ก็ทำแตกไปแล้วเนี่ยอยากได้ไอวอลแต่มันไม่ได้เว้ยเป็นไอวอลที่เฟี้ยวมากนะครับมันได้ยากมากเนาะนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะนาอนาคตอาจจะเอามาขายแหละไอวอลแบบนี้นะครับนะเพราะของกิจกรรมส่วนใหญ่ก็จะเอามาขายตลอดนะครับ <laughs> โอเคนะครับแล้วก็มี skin ปืนอันนี้ครับผมเป็นอ่า ยู เอ็ม พี ห้า นะครับเป็น เอ็ม พี ห้า นะครับเป็น เอ็ม พี ไฟว์ นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มกันสักสามร้อยเพชรไปนะครับนี่นะครับสามร้อยเพชรครับผม เป็น skin ปืนที่ว่าย้อมแมวมาขายเนาะนะครับไม่อยากสุ่มเลยอะทุกคนเดี๋ยวเราหา skin ปืนที่แบบดีๆสุ่มหน่อยดีกว่า อืม skin ปืนอะไรสุ่มไหมนะ อ่ะขอเป็น skin แบบทีมก็แล้วกันนะครับเป็นทีมเนาะนะครับนี่นี่ครับโอ้โห เออหือ นานี้อะไรกันเนี่ยนะครับโอ้โหไม่มี อันไหนที่แบบเข้าตาเลยครับทุกคนครับมีแค่อันเนี้ยที่เข้าตาอยู่เอาโอเคนะครับสามร้อยสิบเพชรครับผมกดเปิดไปเลยนะครับเปิดไป เกลือจัดเฮ้ยได้ เอ็ม เอ ดับถาวรทุกคน เฮ้ยคุ้มนะเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดู เอ ดับก่อนนะครับได้มาถาวรนะครับผมนี่นะครับเป็น เอ ดับเบิลยู เอ็ม นั่นเองนี่เลยนะครับบวกอัตราการยิงสองเนาะลบ magazine หนึ่งนะครับก็อันนี้ก็ดีอยู่นะเออสำหรับพวกที่เล่นบนคอมคืออันนี้แนะนำเลยนะครับเพราะว่ามันจะสับไวมากนะครับเออนะครับอันนี้มันจะติด delay นิดนึงนะครับแต่นี้คือกดปุ๊บคือไปเลยอะประมาณนั้นนะครับทุกคนครับโอเคนะครับแล้วก็มีชุดซามูไรนะครับเป็นชุดคาบุกิเนาะอันนี้ก็ได้แล้วแหละนะครับแต่ คือก็เกลือแหละนะครับทุกคนครับอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ขอหากิจกรรมก่อนนะครับหรือว่าวันนี้เราจะมาอ่า อัปเกรดเลเวลตัวละครกันดีนะครับไม่อัพดีกว่าเดี๋ยวพี่ค่อยไปอัพยอดหลังใหม่อะเนาะนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรสุ่มกันนิดหน่อยดีกว่านะครับทุกคนครับ <laughs> สุ่มเป็นอ่าเพก เอ เดวิลบอลกันแล้วกันนะครับโอเคนะครับสิบครั้งครับผมสิบใบนะครับมาพี่มีอยู่ร้อยสิบสามนะฮะตอนนี้พี่ก็สุ่มตอนแรกมีอยู่เกือบเกือบห้าร้อยแหละนะครับพี่สุ่มเล่นตลอด นะครับโอ้โห เกลือ เกลือจัดนะครับผมโอเคนะครับเกลือกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ไม่มีคลิปไหนที่ผมไม่เกลือเลยเว้ยทุกคนครับ เหนื่อยใจนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่ม skin ปืนอันนี้เล่นกันดีกว่าโอ้โห เกลือจริงนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็สำหรับ item code นะครับก็อยู่ด้านล่างคอมเมนต์นะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมก็ เดี๋ยวเราเปิดชุดกันก่อนเนาะนะครับเปิดไปนะครับนี่นะฮะเป็นแพ็คอาทิตยานั่นเองนะครับแล้วก็ซามูไรเกิลครับนี่นะครับเปิดไปนะครับมีอะไรอีกนะครับหมดแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับความเกลือของพี่ด้วยนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วสำหรับ item code ครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์ครับใต้ปักหมุดพี่ปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายทุกคน ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย เกลือจัดจัด